หลายๆคนก็มีเครื่องปั่นมาดูวิธีการปั่นปลาหมึกที่ถูกวิธีที่น้องๆมือใหม่ที่เริ่มต้นนะครับ ว่าผมปั่นยังไงนะครับเมื่อสิบปีก่อนนะมาดูครับว่าผมจะสอนว่าวิธีการปั่นปลาหมึกเนี่ยทุกคนฮะนี่จะเป็นปลาหมึกอาเจนนะครับปลาหมึกอาเจนนะครับตัวนี้สิบกิโลนะทุกคนนะอุปกรณ์ที่ใช้ปั่นเนี่ยทุกคนฮะมีกระมังนะครับเล็กๆแบบนี้ทุกคนนะเนี่ยครับกระมังครับมีไม้นะทุกคนจะทำอะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับมีทัพพีนะครับแค่ทุกท่านเอาไว้คนปลาหมึกนะครับทุกคนนะให้มันเด้งแค่นั้นเองแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตครั้งแรกโดยใช้นะครับทัพพีนะครับทุกคนฮะมีกระมังหนึ่งตัวนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะทุกคนเนาะ เกลือที่ใช้นะครับ ใช้ตีเกลือปลาหมึกนะทุกคนนะเนี่ยครับใช้ได้หมดทุกยี่ห้อนะครับยกเว้นเกลือปรุงทิพย์หรือเกลือทิพย์นะครับไอ้ตัวนี้สิบกิโลนะครับผมจะใช้เกลือประมาณหกกำมือนะทุกคนนะอ่าการตีเกลือปลาหมึกให้เด้งนะครับทุกคนนะสอง สาม สี่ ห้า หกกำมือนะครับ หกกำมือนะทุกคนนะน้ำลายหกว่ะมานี่ครับวิธีการทำนะครับใส่เกลือหกกำมือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะทุกคนฮะปลาหมึกนะครับ ครับคนฮะทุกคนฮะนะครับแค่นี้ทุกคนนะอุปกรณ์นะครับทุกคนนะหมุนไปหมุนมาครับแค่นี้ครับนี่ทุกท่านฮะเนี่ยครับหมุนไปหมุนมานะนี่ครับนี่ เนี่ยใช้ทัพพีก็ได้นะทุกคนนะยังไม่ต้องใช้เครื่องซักผ้านะครับเมื่อก่อนผมไม่มีเครื่องซักผ้านะทุกคนนะเนี่ยครับหมุนไปหมุนมาแบบนี้ หมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับนี่ครับเนี่ยปลาหมึกมันจะกระทบกันเห็นไหมครับพี่ๆน้องๆมือใหม่ทุกท่านฮะเนี่ยมีแค่กระมังหนึ่งตัวนี่แหละทุกคนฮะเนี่ยเนี่ยกระมังเล็กๆแค่นี้ทุกคนนะเนี่ยคนไปคนมาเนี่ยครับ นี่อาชีพนี้สร้างเงินหลักแสนให้คนหลายคนมาแล้วนะครับทุกคนนะนะแล้วใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วด้วยนะทุกคนนะนะครับเดี๋ยวนี้เดือนพฤศจิกแล้วนะครับเดือนพฤศจิกแล้วนะครับเนี่ยคนไปคนมาแบบเนี้ยประมาณห้าถึงสิบนาทีทุกคนเนาะเนี่ยครับไม่มีไม้ก็ใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้เนี่ยอุปกรณ์บ้านเราอะทุกคนนะไม่มีหรอครับเนี่ยแบบเนี้ยน่าจะมีเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับเห็นไหมฮะเนี่ยครับคนไปแบบนี้นะครับข้อดีของการตีเกลือปลาหมึกคืออะไรฮะทุกคนฮะมันคือการทำความสะอาดปลาหมึกนะถ้าเราไม่ทำความสะอาดปลาหมึก เบื้องต้นเนี่ยทุกคนฮะรู้ไหมครับว่าปลาหมึกมันจะคาวนะครับอีกอย่างปลาหมึกท่านจะไม่เด้งนะหนวดมันจะงอนะทุกคนเนาะเนี่ยครับมีตัวนี้เสร็จแล้วนะครับอ่ะเปลี่ยนบ้างอุปกรณ์ใช้ไม้ก็ได้เนี่ยครับนี่คนนี่ครับคนนะครับนี่นี่ นี่ครับเห็นไหมฮะนี่ครับปลาหมึกมันจะเสียดสีกันเนาะทุกคนเนาะมันจะทำให้ปลาหมึกเราเด้งสวยนะครับทุกท่านทำแบบนี้ประมาณห้าถึงสิบนาทีก็ได้นะทุกคนเนาะทุกชิ้นส่วนปลาหมึกเนี่ยทุกคนฮะเนี่ยครับทุกชิ้นส่วนเลยนะสามารถเอามาตีรวมกันได้นะครับนะครับแต่ผมยกตัวอย่างผมเอาอาเจนมาตีให้ดูนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับประมาณสามสิบกิโลเนาะทุกคนเนาะโอ้ยไปประมาณสิบกิโลนะครับพูดผิด สิบกิโลต่อเกลือ หกกำมือนะครับทุกคนนะเนี่ยคนไปคนมาแบบนี้ นะครับคนไปคนมาแบบนี้นะนี่เนี่ยครับง่ายๆครับทุกท่านนะเนี่ยคนไปคนมาแบบนี้ทุกคนฮะเนี่ยครับจะคนไปรอบเดียวก็ได้หรือคนวนก็ได้เมื่อก่อนผมก็เริ่มแบบนี้ทุกคนฮะเนี่ยครับเริ่มแบบนี้ไม่ต้องมีเครื่องซักผ้านะครับเนี่ยครับ เนี่ยสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับเนาะเนี่ยครับ คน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 แบบนี้สักห้าถึงสิบนาทีก็พอแล้วทุกคนนะแล้วปลาหมึกของเรามันจะเด้งจะสวยครับนะถ้าไม่ตีเกลือเนี่ยปลาหมึกมันจะไม่เด้งนะครับอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปขายเนี่ยปลาหมึกมันจะคาวสมมุติเราทำความสะอาดตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยทุกคนฮะเราทำดีเนี่ยเราไปขายปลาหมึกแล้วก็จะเด้งสวยนะครับและปลาหมึกมันจะไม่คาวนะทุกคนเนาะเนี่ยครับ
เสียเมื่อละ คำ
ตีแค่นี้ทุกคนนะ
เสียเมื่อละ
เนี่ยครับ ห้าถึงสิบนาทีแค่นั้นหมุนไปหมุนมาแค่นี้ใช้กระมังตัวเดียวนะทุกคนเนาะเนี่ยครับใช้กระมังตัวเดียวนะครับเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยเอาไปสร้างอาชีพได้เลยนะครับ ทุกคนฮะเนาะ อย่ารอว่าต้องมีเครื่องซักผ้านะไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยครับแค่นี้ทุกคนฮะเนี่ยครับนี่ เนี่ยครับเห็นไหมฮะนี่ เนี่ยครับ แล้วปลาหมึกทุกท่านมันจะเด้งนะครับทำประมาณสี่ห้านาทีนะทุกคนเนาะเนี่ยครับนี่ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมทุกคนฮะเนี่ยครับ ถ้าท่านตีสี่ห้านาทีแล้วปลาหมึกท่านจะเริ่มเด้งนะทุกคนเนาะสำหรับท่านไหนที่ว่าพี่หนูใส่น้ำแข็งด้วยได้ไหมยิ่งดีครับทุกคนนะถ้าเราใส่น้ำแข็งได้ยิ่งดีถ้าเราไม่ตีเกลือปลาหมึกนะทุกคนนะปลาหมึกมันจะไม่เด้งฮะทุกคนฮะปลาหมึกมันจะไม่เด้งนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับในดูหนวดไอ้นั่นมีหนวดนั่นมีไหนล่ะที่ไอ้ อันนั้นไหนเหรอ
โนอาเจนอ่ะ
อ๋อมานี่มาทางนี้เนี่ยครับ เนี่ยครับปลาหมึกที่ตีกับไม่ตีนะทุกคนนะเนี่ยครับเห็นไหมหนวดมันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเห็นไหม หนวดมันอ้าคนละอย่างกันนะครับ ทุกคนฮะ นี่ เนี่ยครับเรียบร้อยครับทุกคนฮะเนี่ยครับง่ายๆสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ทุกคนฮะนะครับใช้ทัพพีก็ได้นะครับคนไปคนมาแบบนี้ทุกคนนะเนี่ยครับเห็นไหมฮะนี่เนี่ย เนี่ยครับทำให้ปลาหมึกมันสะอาดนะครับแล้วปลาหมึกเราจะเด้งนะครับด้วยการตีเกลือนะหลายๆท่านถามว่าพี่หนูใช้ปูนโขงปูนขาวเนี่ยผสมด้วยได้ไหมมันได้ครับทุกคนนะแต่มันเสียเวลาครับไม่ต้องทำนะครับในการที่เราจะทำการค้าขายแบบเนี้ยมันไม่สามารถทำได้หรอกทุกท่านจะมาใส่ปูนขาวมาใส่อะไรนะผงขาวๆก้อนขาวๆอ่ะ
ไอไอ
หินปูน
สารส้ม
เออสารส้มเนี่ยมันเสียเวลาครับตีเกลือแบบนี้ก็จบแล้วทุกคนนะครับเนี่ยครับผมทำมาจะสิบเอ็ดปีแล้วครับทุกคนฮะนะครับยอดขายเดือนละแสนกว่าบาทเกือบสองแสนนะครับทุกเดือนนะครับจากอาชีพนี้นะทุกคนนะนะครับมือใหม่ทุกท่านนะวิธีการตีเกลือที่ถูกต้องคือแค่นี้ทุกคนนะมีกระมังหนึ่งนะครับแล้วก็มีทัพพีหนึ่งหรือว่าท่านจะใช้ไม้ก็ได้ทุกคนเนาะคนประมาณเนี่ยประมาณสิบนาทีนะโดยประมาณเนาะห้าถึงสิบนาทีนะไอตัวเนี้ยอาเจนตัวเนี้ยประมาณสิบกิโลผมใส่เกลือประมาณหกกำมือนะครับหกกำมือนะแค่นั้นนะทุกคนฮะเนี่ยครับท่านก็จะได้ปลาหมึกเนี่ยครับหนวดเด้งๆแบบนี้ทุกคนฮะเนี่ยครับเห็นไหมครับ ด้วยการตีเกลือแค่นั้นเองนะทุกคนนะนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากตีเกลืออย่างเดียวการทำความสะอาดปลาหมึกนะครับเอาทุกชิ้นส่วนมารวมได้เลยนะทุกคนนะแต่ไอ้ตรงเนี้ยผมแยกให้พี่ๆน้องๆดูเฉยๆนะครับทุกคนฮะเนาะนะครับโดยรวมวิธีการตีเกลือก็มีแค่นี้ทุกคนฮะอุปกรณ์นะครับนี่ อุปกรณ์การตีเกลือสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีทัพพีมีกระมังหนึ่งตัวเนาะแล้วก็มีไม้นะครับใช้คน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 แค่นี้เนาะทุกท่านเนาะนะครับไม่มีอะไรยากนะทุกคนเนาะ ปลาหมึกอ่ะสิบกิโลผมจะใช้เกลือประมาณสิบเอ้ยหกกำมือนะครับ ต้นทุนต่อสิบกิโลของปลาหมึกอ่ะเกลือตัวเนี้ยผมจะใช้เกลือประมาณหกกำมือนะที่ผมไม่ใช้เกลือเลยคือเกลือปรุงทิพย์หรือเกลือทิพย์นะครับสองชนิดนี้ห้ามใช้เด็ดขาดเนาะแล้วเกลือยี่ห้ออื่นเป็นเกลือเม็ดเกลือป่นเกลือทะเลท่านสามารถเอามาทำความสะอาดปลาหมึกท่านได้นะครับเนาะปลาหมึกมันจะไม่คาวนะครับโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าพี่พี่น้องๆมือใหม่ทุกท่านนะครับจะมีประโยชน์เนาะทุกคนเนาะมีประโยชน์ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับทักคอมเมนต์นะครับอยากรู้เรื่องไหนให้ผมทำคลิปแล้วผมจะทำคลิปให้พี่ๆน้องดูเนาะทุกคนเนาะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆฮะนะครับโอเค